การประชุมครั้งที่ 1 ประจำปี 2564 นะครับ วันที่ 18 มกราคม 2564 ระเบียบวาระที่ 1 เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบนะครับ 1 คือ การจัดกิจกรรมวันกีฬาสีนะครับ โรงเรียนของเรามีกำหนดจัดในวันที่ 21 ถึง 23 มกราคม 2564 นะครับ ก็ขอให้ตัวแทนของทุกคณะสีนะครับ เตรียมตัวพร้อมที่จะจัดกิจกรรมได้เลยนะครับ กำหนดการวันรับสมัครและวันสอบเข้าเรียนต่อของมหาวิทยาลัยนะครับ สำหรับแกดแพดนะครับ ทุกคนก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าสอบวันที่ 20 ถึงวันที่ 23 นะครับ มีนาคมนะครับ และอาทิตย์ถัดไป 27 และวันที่ 28 นะครับ สอบโอเน็ตนะครับ ซึ่งในปีการศึกษานี้ การสอบโอเน็ตไม่ได้จำกัดนะครับว่าจะต้องสอบนะครับ ถ้ามหาลัยไหนที่เพื่อนๆจะเข้าเรียนต่อนะครับ ต้องการสอบโอเน็ตนะครับ ก็ต้องสอบนะครับ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนสอบเผื่อไว้ก็จะเป็นการดีนะครับ เรื่องที่ 3 นะครับ ขอแสดงความยินดีกับอภิชาติแคไทยสงฆ์นะครับ ที่ได้เข้าเรียนต่อนะครับ ในคณะมนุษยศาสตร์ สาขาภาษาอังกฤษมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับ งบประมาณที่ใช้ในการจัดกิจกรรมวันปีใหม่ของห้องเรานะครับ ห้อง6/12ใช้งบประมาณไปทั้งสิ้นประมาณ 1,500 บาทนะครับ โดยเงิน 1,500 บาท เราก็ได้ซื้อของมาจับฉลากห้องไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ระเบียบวาระที่ 2 เรื่องการรับรองการประชุมครั้งที่แล้วนะครับ ไม่มีนะครับ เพราะว่าเราเพิ่งประชุมครั้งแรกนะครับเพื่อนๆ และวาระที่ 3 นะครับ เรื่องสืบเนื่องนะครับ ก็ไม่มีนะครับ เนื่องจากเราประชุมเป็นครั้งแรกนะครับ ระเบียบวาระที่ 4 เรื่องเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาครับ สมาชิกมีเรื่องอะไรที่จะเสนอในที่ประชุมเพื่อพิจารณาไหมครับ เชิญครับ
ขอเสนอการไปทัศนศึกษาค่ะ ดิฉันนางสาวข้อดีวิชา ขอเสนอการไปทัศนศึกษาค่ะ
ครับ ในที่ประชุมมีการเสนอเรื่องการไปทัศนศึกษา ประจำปี 2563 นะครับ ปีการศึกษา 2563 ผมอยากขอมติจากที่ประชุมนะครับว่าการไปทัศนศึกษาครั้งนี้เราจะไปที่ใดนะครับ เชิญครับ
ค่ะดิฉันนางสาวศศิมนคงเหล็กนะคะ ขอนำเสนอจังหวัดเลยค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสุวิมลคำไทยสงฆ์นะคะ ขอเสนอไปจังหวัดขอนแก่นค่ะ
เชิญครับ
ดิฉันนางสาวริภา พิมูลค่ะ ขอเสนอไปจังหวัดนครราชสีมา
มีผู้ใดจะเสนออีกไหมครับ มีจำนวนเสนอมาจำนวน 3 จังหวัดนะครับ คือจังหวัดเลย ขอนแก่น และนครราชสีมานะครับ ต่อไปผมจะขอมติจากที่ประชุมให้ร่วมกันพิจารณานะครับว่าปีการศึกษานี้เราจะไปทัศนศึกษาที่ไหนนะครับ ขอลงมติจังหวัดเลยครับ ขอมติลงจังหวัดขอนแก่นครับ จังหวัดสุดท้าย นครราชสีมาครับ จากการลงมตินะครับจำนวนลงมติมากที่สุดคือจังหวัดเลยนะครับจำนวน 12 เสียงครับ มีผู้ใดจะเสนอเรื่องเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาอีกไหมครับ เชิญครับ
ค่ะดิฉันนางสาววนิสาลีนานนท์นะคะ ขอเสนอนะคะ ร่วมกันหาแนวทางการแก้ไขปัญหาการไม่ทำเวรประจำวันค่ะ โดยวิธีการนะคะก็คือเราจะร่วมกันนะคะหาหัวหน้าเวรแต่ละวันนะคะ เพื่อดูแลสมาชิกในเวรของตัวเองนะคะ ให้อย่างทั่วถึงและทำเวรทุกวันค่ะ
จากที่สมิสาเสนอมานะครับ ได้ลงมติเลือกหาหัวหน้าประจำเวรประจำวันนะครับ วันจันทร์ครับ ขอมติลงหัวหน้าเวรด้วยครับ มีเสนอใครเป็นหัวหน้าเวรครับวันจันทร์
ค่ะดิฉันนางสาวเบญญาภาสาสนะนะคะ ขอเสนอนางสาวพิมพ์พัฒน์สุขทวีค่ะ
วันจันทร์มีผู้เสนออีกไหมครับ ขอมติเห็นด้วยที่พิมรพัฒน์เป็นหัวหน้าเวรประจำวันครับ ไม่เห็นด้วย ขอให้ยกอีกรอบหนึ่งครับ ขอลงมติผู้ที่ไม่เห็นด้วยครับยกมือครับ วันอังคารครับ เสนอใครเป็นหัวหน้าเวรประจำวันครับ
ค่ะดิฉันนางสาวพิชรัตน์สุภารัตน์นะคะ
เชิญครับ
ขอเสนอนายอภิชาติเทียไทยสงฆ์เป็นหัวหน้าเวรประจำวันอังคารค่ะ
ขอลงมติผู้ที่เห็นด้วยที่นายอภิชาติเป็นหัวหน้าเวรประจำวันอังคารครับ ยกมือครับ ขอลงมติผู้ที่ไม่เห็นด้วยครับ ยกมือครับ เวรวันพุธครับ เสนอใครเป็นหัวหน้าเวรประจำวันครับ
ดิฉันนางสาวนภาพร พันทิพย์ ขอเสนอนางสาวนภาสา ศิริสวัสดิ์
ขอมติเห็นด้วยครับ ยกมือครับ ขอลงมติไม่เห็นด้วยครับ ยกมือครับ เวรวันพฤหัสครับ เชิญครับ
ดิฉันนางสาวธนพร สอดคำขอเสนอนางสาวสิริวิมล กำไพสงฆ์ค่ะ
ขอลงมติเห็นด้วยครับ ยกมือครับ ขอมติไม่เห็นด้วยครับ วันศุกร์ครับ
ดิฉันนางสาววริษฐา พิมูลค่ะ ขอเสนอนายนันทิพัฒน์ วัดไทยสงฆ์เป็นหัวหน้าเวรวันศุกร์ค่ะ
ขอมติจากที่ประชุมเห็นด้วยครับ ขอมติที่ไม่เห็นด้วยครับ ครับมติจากที่ประชุมนะครับ หัวหน้าเวรประจำวันจันทร์นะครับ นางสาวพิมรพัฒน์สุขวีนะครับ เห็นด้วยจำนวน 12 เสียง ไม่เห็นด้วยจำนวน 3 เสียง หัวหน้าเวรประจำวันอังคาร นายอภิชาติแคไทยสงฆ์เห็นด้วย 13 เสียง ไม่เห็นด้วย 2 เสียง วันพุธ นางสาวพุทธรักษาสิริสวัสดิ์เห็นด้วย 11 เสียง ไม่เห็นด้วย 4 เสียง วันพฤหัส นางสาวสิริวิมล ก่ำไทยสงฆ์เห็นด้วย 10 เสียง ไม่เห็นด้วย 5 เสียง และเวรวันศุกร์นะครับ นายนันทิพัฒน์วัดไทยสงฆ์เห็นด้วย 9 เสียง และไม่เห็นด้วยอีก 6 เสียงครับ สรุปคือมติของที่ประชุมเวรวันจันทร์คือนางสาวพิมรพัฒน์ วันอังคารนายอภิชาติ วันพุธนางสาวพุทธรักษา วันพฤหัสนางสาวสิริวิมล และวันศุกร์นายนันทิพัฒน์ครับ มีผู้ใดเสนอเรื่องเพื่อพิจารณาอีกไหมครับ เชิญครับ
ค่ะ ดิฉันนางสาวพุทธรักษา สิริสวัสดิ์นะคะ ดิฉันขอเสนอการจัดทำโครงการของนักเรียนชั้นม.6/12 ค่ะ เนื่องจากห้องม.6/12 ของเรานะคะ จะมีการออกไปทัศนศึกษากับห้องเรียน EC ติดต่อกันหลายครั้งนะคะ จึงอยากให้มีโครงการที่จะมีการนำเสนอต่อห้อง EC ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวพิรพัฒน์สุขดีนะคะโครงการที่อยากจะทำนะคะ ขอเสนอเป็นโครงการ การรณรงค์การล้างมือนะคะ เนื่องด้วยช่วงนี้นะคะ มีการระบาดของโรค
โควิดนะคะ ก็อยากจะเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงนะคะ ช่วยให้ทุกคนภายในโรงเรียนของเรานะคะ มีส่วนร่วมในการป้องกันตัวเองนะคะ โดยการให้ห้องเรานะคะจัดทำการรณรงค์การล้างมือค่ะ
นางสาวธนพรพันกิจนะคะ ขอเสนอเพิ่มเติมจาก นางสาวพลพัฒน์นะคะ ก็คือมีการติด รณรงค์ตามต้นไม้ต่างๆค่ะว่าวิธีการล้างมือ วิธีการล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าวิธีการล้างมือด้วยสบู่ค่ะ
มีผู้ใดจะเสนอชื่อโครงการอีกไหมครับ ลำดับต่อไปนะครับ จะขอ มติจากที่ประชุม ลงมติเรื่องการจัดทำโครงการของห้องม.6/12 นะครับ มีผู้เสนอมาจำนวน 2 โครงการคือ 1 โครงการห้องเรียน EC นะครับ และ 2 โครงการการรณรงค์การล้างมือนะครับ และมีการติดป้ายรณรงค์ตามต้นไม้นะครับ ขอมติเห็นด้วยกับโครงการห้องเรียนพิเศษ EC ครับ ยกครับ ขอมติการจัดทำโครงการการรณรงค์การล้างมือครับ ครับมติของที่ประชุมนะครับ การจัดทำโครงการของห้องม.6/12 คือการจัดทำกิจกรรมการรณรงค์การล้างมือนะครับ และมีการติดป้ายรณรงค์ที่ต้นไม้ด้วยครับ มีใครจะเสนอเรื่องเสนอให้ที่ประชุมพิจารณาอีกไหมครับ ครับผมขอลำดับถัดไปนะครับ ระเบียบวาระที่ 5 ครับ เรื่องอื่นๆ เชิญครับ
ดิฉันนางสาวกาญจนา ภาคคุณนะคะมีเรื่องอยากจะแจ้งให้ที่ประชุมทราบนะคะ คือการเตรียมตัวให้พร้อมก่อนสอบเข้ามหาวิทยาลัย เนื่องจากเมื่อเช้านะคะ เราก็ได้ รับฟังเกี่ยวกับรองผู้อำนวยการนะคะ ได้แจ้งให้ทราบว่าเราจะมี การสอบปลายภาคนะคะ ต้นเดือนกุมภาพันธ์ และในกลางเดือนมีนาเราจะเริ่มสอบ GAT PAT โอเน็ตสมรรถนะมขยาวไปถึงเดือนเมษายนนะคะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะสถานการณ์โควิดจึงทำให้การเรียนการสอนของเรานะคะมีอุปสรรคหรือการยากลำบากในการเรียน เราไม่ค่อยเข้าใจหรือว่ามันเรียนไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะ เนื่องด้วยเวลาที่เรามาเรียน onsite อยู่ที่โรงเรียน มีเวลาน้อยนะคะ จึงอยากให้เพื่อนๆนะคะ เริ่มที่จะอ่านหนังสือเตรียมตัวสอบ แล้วก็แบ่งเวลาในการอ่านหนังสือเพื่อจะสอบปลายภาคของโรงเรียนด้วยค่ะ
มีสมาชิกคนใดจะพูดเรื่องหัวข้อเรื่องอื่นๆไหมครับ ครับ เมื่อไม่มีผู้ใดนำเสนอแล้วนะครับกระผมประธานในการประชุมครั้งนี้นะครับ ขอจบการประชุมครับ ขอบคุณครับ